ภาพล่าสุด แอล จุฑาทิพย์ เลี้ยงลูกฝรั่งไม่กลับมาเหยียบแผ่นดินไทย ทิ้งบทนางเอก หายหน้าจากไทยหนีชื่อเสียงอยู่ฝรั่งเศส ภาพล่าสุด แอล จุฑาทิพย์ เลี้ยงลูกฝรั่งในวัย 41 ปี ไม่กลับมาเหยียบแผ่นดินไทย หวนกลับคืนจออีกครั้งก็เรียกเสียงฮือฮาจากแฟนๆละครได้อีกครา สำหรับอดีตนางเอกตาหวาน แอล จุฑาทิพย์ ครุฑามาศ หลังรับบท สดศรี แม่ของนักแสดงมากความสามารถกบสุวนันท์คงยิ่งในละครเรื่อง เรือนซ่อนรัก ซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนคงยังจดจำภาพของจุฑาทิพย์ ครุฑามาศ นางเอกที่มีใบหน้าเก๋ๆคมๆเมื่อครั้งแสดงเป็นนางเอกเรื่องไม้ดัดได้ และคงมีอีกหลายๆคนที่ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาจุฑาทิพย์ ครุฑามาศ แต่ตอนนี้หลังจากที่เธอได้คืนวงการอีกครั้ง ซึ่งน่าจะเป็นการคืนวงการครั้งสุดท้ายของเธอ อดีตนางเอกดังคนนี้ก็ได้ตัดสินใจย้ายตาม สามี หายหน้าจากไทย หายหน้าหายตาไปนานสำหรับหนิง จุฑาทิพย์ ครุฑามาศ หรือชื่อในวงการที่ใช้คือ แอล จุฑาทิพย์ เป็นนักแสดงชาวไทยของทางต้นสังกัดสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 การศึกษาระดับมัธยมศึกษาโรงเรียนตั้งตรงจิตพาณิชยการ แต่ไม่จบการศึกษาเพราะเข้าวงการบันเทิงก่อน และเมื่องานด้านบันเทิงเข้าที่ได้สอบเทียบวัดระดับการศึกษามัธยมปลาย เพื่อศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต รุ่นเดียวกับนุ่นวรนุช และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีอีกครั้ง สาขาโฆษณาประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเกริก เดิมทีมีชื่อเล่นว่าหนิง แต่ที่มาของชื่อเธอนั้น เป็นเพราะชื่นชอบนักแสดงเป็นการส่วนตัวท่านหนึ่งคือ อ้อน เกวริน คอนแลนด์ เมื่อมีโอกาสได้เข้าวงการ จึงอยากมีชื่อที่คล้องจองกับดาราในดวงใจ และด้วยหน้าตาที่สวยสมวัย ก็ส่งผลให้เธอนั้นก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการถ่ายแบบ ถ่ายแฟชั่นลงนิตยสารวัยรุ่นต่างๆ จนไปเข้าตาผู้จัดละคร จึงชักชวนให้ไปแสดงละครหลายเรื่องภายใต้สังกัดสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไม้ดัด หุบเขากินคน ทองเนื้อเก้า นางสาวทองสร้อยเป็นต้น นอกจากจะมีงานในวงการบันเทิงให้ได้ติดตามกันแล้ว หลังจากที่หายไปจากวงการบันเทิงไปสักพัก ก็ได้มีโอกาส ไปทำงานในหลายๆด้าน เช่น เขียนบทและกำกับการแสดงของมหาวิทยาลัยเกิก เป็นส่วนหนึ่งในภาควิชาภาพยนตร์เบื้องต้น และเป็นวิทยากรรับเชิญให้สำหรับงานชมรมผู้ปกครองนักเรียน ในด้านการพัฒนาบุคลิกภาพของนักเรียนในชมรมผู้ปกครองอาสา โรงเรียนวัฒนาวิทยาลัย และได้หันมาศึกษางานเบื้องหลังด้านของการแสดง โดยมีอาชีพครูสอนการแสดงและพัฒนาบุคลิกภาพ ประจำอยู่ที่ซูเปอร์สตาร์อะคาเดมี่ ซึ่งปัจจุบันแอล จุฑาทิพย์ในวัย 41 ปี ได้อยู่กับครอบครัวที่ฝรั่งเศสนั่นเอง